เราก็บอกลูกบอยนัวซื้องัวเลี้ยงอะ มันลงทุนมาสองแสนผมก็ สองปีแรกผมก็ได้คืนคืนแล้วนี่ก็เหลือแต่กำไรทั้งได้บ้านได้ที่ได้ตู้เย็นส่งลูกเรียนผมได้งัวทั้งนั้น
อืมครับ
รถสองแถวผมก็มาจากงัว ก็ผมปลูกบ้านให้ลูกล้านเจ็ด เอาโฉนดไปไว้ที่ธนาคาร
ครับ
เอากู้มา ก็เงินงัวนี่แหละเชื่อถามใครได้เลยในตำบลเขาทองไม่มีไม่มีที่มาจากไหน
ครับ
ผมชีวิตผมนี่ผมมาจากดินเลยละ แต่ผมมาก็บอกกับลูกแล้วเราต้องพยายามต้องทน ต้องเหนื่อย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ผมมาพูดคุยกับลุงตุลลุงตุ่นมีได้ทุกวันนี้ เพราะการเลี้ยงวัว จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมประสบการณ์ของลุงตุ่นกันเลยครับ
ผมชื่อตุลครับ
ครับ
อยู่อำเภอตำบลเขาทองอำเภอพยุหะ
จังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นะ
ผมมีครอบครัวคือมีลูกน้อยคนเดียว
อ๋อ ครับครับ
นั่นแหละลูกเขยและหลานสองคนผมก็มาช่วยกัน
อืม
ทำยังไงให้มันมีสตังค์ เราก็มา เราก็เล่าให้เขาฟัง ก็อยู่ไปอยู่มาก็วิ่งรถโดยสารด้วย ไปซื้องัว สี่หมื่นแม่เดียวลูกติดลูกตัวเมีย
ครับสมัยนั้นเนาะ
สมัยนั้นน่ะ
เริ่มต้นจากซื้อวัวแม่เดียว
ซื้องัวแม่เดียวที่ที่ได้มาที่ถัดมาเรื่อยนะ
ครับ
ที่ถัดมาเรื่อยตั้งแต่เงินค่ารับไหว้นะ
อ๋อ
เงินค่ารับไหว้ผมขายยกไปฉุมไปแล้วไปซื้อรถสองแถวมา
อ๋อกี่ตัวครับตอนนั้น
ได้มาไปขอแบ่งก็มาสองพันพี่เขยนะสองพันตัวหนาง
อ๋อได้ตัวนางมาตัวเลี้ยงตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วก็ไปรับจ้างก็มาเรื่อยไปรับจ้างก็มากลับมาไปรับจ้างก็เกี่ยวเข้าเป็นไร่อะไรมากลับมาซื้อตวงเจ็ดร้อยกว่าบาท
ครับ อืม
แล้วก็มีเรามีแต่ตังเราไปรับจ้างก็ได้ก็มาซื้อออกมาปุ๊บเป็นตัวผู้
ครับ
แล้วและอีกตัวมัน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 ไม่มีลูกเราก็ไปซื้อตัวผู้มาคู่กัน
อ๋อครับ
มาคู่กันมาหัดเทียมเกียนเมืองสมัยก่อนเนี่ยนะ
อืม
นั่นแหละแล้วผมก็
แต่ก่อนเขาวัวลากเกวียน
ครับครับวัวลากเกวียนสมัยก่อนเนี่ย
ตัวใหญ่ไหมตอนสมัยนั้น
ตัวมันก็ขนาดฉัดนี้แต่หัวมันยังไม่มีผสมอะไรไม่มีลูกผ่านไม่มีก็หัวบะมั่นธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
นั่นแหละมันผมก็ ก็เริ่มมาจากนั้นเลี้ยงมาเรื่อยเลี้ยงมาเรื่อยก็ขายตอนก่อนเนี่ยตะกอตัวละพันห้า
ครับ
คูณสามพัน
อืม
แล้วผมก็ อยากจะไปขับรถสิบล้อเมืองอะไรเมืองตัวนี้ก็ขายขายไป
ขายได้เงินเท่าไหร่ครับตอนนั้น
แสนแสนสอง
กี่ตัวครับตอนนั้นแสนสอง
ยี่สิบกว่าตัว
โอ้ไม่น่าล่ะนะครับ
พ่องัว
วัวถูกด้วยเนาะแต่ว่าต้องใช้จำนวนเยอะ
ถูกถูกถูกอ่ะแสนกว่าเสร็จแล้วผมก็อยากได้สองแถวนะพวกกันก็แนะนำ
ๆครับ
ผมก็ไปซื้อสองแถววิ่งมายี่สิบกว่าปีเขาทองนครสวรรค์เขาทองนครสวรรค์
ครับ แล้วเป็นไงบ้างทีนี้
ตอนนี้ผมก็ถามว่าวิ่งรถโดยสารนี่ส่งลูกเรียนจบปริญญาได้
ครับ
จบปริญญา ส่งลูกเรียนจบปริญญาแล้วก็ทำไงใกล้เขาจะได้รับปริญญาแล้วนะ พ่อเดี๋ยวหนูเราก็บอกนะ หนูว่าเรียนให้จบนะเดี๋ยวพอจบแล้วรับปริญญาแล้วเดี๋ยวพ่อจะออกรถให้คันนึง
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้พิธีไหนจะเอาให้ได้แต่ซื้อ รถให้ลูกได้ไปดาวรถให้ลูกได้นะ
ครับ
ไม่รู้สัญชาตญาณเราไม่รู้มันยังไงมันเราเคยเลี้ยงหมาไม่รู้จะเอาช่องไหน
ครับ
วิ่งรถโดยสารนี่มันก็ได้ เดือนได้ไป
หมุนได้หมุนได้หมุน
ได้หมุนได้กินได้ใช้ในบ้านส่งลูกเรียนเมื่ง
ครับผม อืม
ทำไงจะเอาเงินก้อนจากไหนเราก็ หมดหนี้จากธกสแล้วไปเอามาเดี๋ยวเราวิ่งรถส่ง
ครับ
อ่าไปเอามาห้าหมื่นผมก็มาซื้อนี่สี่หมื่นผมก็วิ่งรถส่งธกส
อืม
เลี้ยงได้หกเดือน สี่ห้าเออประมาณหกเดือน เขามาเห็นของผมนะมันสวยนะผมก็ ไปไปถึงท่ารถแล้วมันจะหลอคิวอะ
ครับ
แต่นี้เขาปอกกระโพดขายกระโพดหวานนะที่เขาต้มขายแต่เปลือกมันเขียวอะ
อืม
ผมก็เห็นดีโอ้โหกระโพดน่าเสียดายเอาไปให้งัวซื้อเลยก็ซื้อที่นี่แหละ
อืมครับ
ซื้อเลยก็มานั่งสับตอนเย็น วันหนึ่งผมได้มาสามลูกสี่ลูกห้าลูกทำมากจริงก็แบ่งให้พวกกันไป
อืมครับ
และผมก็ไปนั่งสับสองทุ่มผมถึงจะเข้าบ้าน และตอนเช้าเช้ามืดที่ผมก็ไปปล่อยไว้ในข้างมีที่อยู่ประมาณสักไร่
อืม ครับ
ให้มันเดินกินอยู่นั่นแหละตอนเย็น
ตัวเดียวนั่นแหละ
สองตัวไม่ลูก
สองตัวแม่ลูกแล้ว
ครับ
ครับผม
นั่นแหละแล้วผมก็เย็นก็ไปนั่งสับ นั่งสับก็ทนนั่งสับสับใจ ไปหมาผมขายไปแสนห้า หมีตุนไว้แล้ว ลูก
แม่ลูกนะแสนห้า
ครับ
โอ้
เลี้ยงสี่ห้าเดือนนั่นแหละ
ครับ
แสนห้า
ช่วงไหนครับที่ขายไปกี่ปีละ
ช่วงช่วง นานแล้ว ประมาณ
สิบปีได้ยัง
สิบกว่าปีอะ
โอ้
สิบกว่าปีอะ
ซื้อมาสี่หมื่น
สี่หมื่น
ขายแม่ลูกได้แสนห้า
แสนห้า
โอ้กำไรกี่เท่าแล้วเนี่ย
ครับนั่นแหละก็ผมก็
<laughs> สองเท่าตัว
นี่แหละผมก็แบบเรามันชอบเลี้ยงนะ
ครับ
เราก็ ขายไป ไปรับปริญญาลูกพอขายได้ปุ๊บไปเนาะ ไปดูรถป้ายแดงแป๊ด เขาก็ว่าโอ้โหไอ้ตุนออกรถให้เก๋งให้ลูกสาวเลย เราก็บอกลูกใบเนื้อซื้องัวเลี้ยงอะ มันลงทุนมาสองแสนผมก็ สองปีแรกผมก็ได้ครึ่งคืนแล้วนี่ก็เหลือแต่กำไรทั้งนั้น
นี่คือที่เห็นนี่คือรอบสุดท้ายเลยที่ลงทุนครั้งล่าสุด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยกำไรทั้งนั้นเลย
ลงทุนไปเท่าไหร่ตอนนั้นสองแสน
สองแสนกว่า
ครับ
นะ
ได้มากี่ตัวครับ
ได้มาสองสามแม่
สองสามแม่
อ่า
ประมาณนั้น
ครับประมาณตอนนั้น
ครับ
แล้วก็มาได้พ่องัวแสนนี่ผมก็มาหมุนเวียนอยู่ในนี้นะขายไปสามตัวลูกงัวสองตัวแม่งัวตัวขายไปได้แสนนึงผมก็ไปเอาไอ้นี่มา เราก็หมุนอยู่ในนี้
มูลนี้แหละ
หมุนในนี้แหละ
นะครับ
อ่าหมุนหมุนเวียนในนี้แหละ นี่เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวรุ่นรุ่นแม่บอกจะเอาไว้นี่ลูกลูกลูกละ
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพวกนี้ผสมติดหรือทับติดแล้วตัวแม่ปล่อยแล้วไอ้พวกนี้โตหมุนเวียน
อืม
ถ้าเราไม่ถ่ายเทแบบนี้เราไม่ได้งัวที่นั่น ผมไม่ผมไม่ชอบขายเนื้อผมชอบขายช่อง ผมขายไป ห้าเดือนนี่ไปไปไปทำพ่ออยู่ที่อำเภออำเภออุ้มผาง
ครับ
สี่หมื่นห้า ตะกอนนะตัวผู้นะ
อืมเอาไปทำพันธุ์ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ทำทำพ่อพันธุ์ทำพ่อพันธุ์
ครับ
นั่นแหละเขามาซื้อผมอะ
อืม
ผมส่วนมากผมว่าเข้ามาหาซื้อหัวเนื้อที่ผมจะไม่ค่อยมี
ครับ
ไม่มีนอกจากตัวผู้ที่รูปร่างไม่ดี
ครับ
นั่นแต่ผมก็ขายขายที่ตัวผู้แต่เราต้องขายขายอีตัวอื่นที่แอมไปด้วยถึงจะได้ตังค์ใช้ ถ้าตัวนึงอะสามหมื่น ไม่ได้อะไร ขายแบบนั้นก็คือไม่ไม่ได้เงินก้อนนะใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ได้เงินก้อนเราต้องเอาตัวอื่นแอมไปและเราจะไปเอา เลือดลอยมาตวงพอถึงจะเพิ่มก็ไม่กี่หมื่น
อืม
ถ้าเราขายไปตัวนี้ เดี๋ยวก็ใช้อยู่เงินอยู่บนบ้านต้องใช้ เราต้องถ่ายเทแบบนี้แหละ
ครับ
ถ่ายเทขายให้มันได้ให้มันได้ที่อื่นมา
ครับ
มันถึงจะโตแต่เราขายกินขายกินอย่างตัวเดียวขายหมด ไปไปมามันก็น้อยหัว
อืม
ไปมามันน้อยถ้าเราใจเราเลี้ยงมันจะต้อง หมุนเวียนให้ได้แล้วก็พัฒนา
ครับ
ผมกว่าจะพัฒนามาได้โอ้โหชีวิตผมได้บ้าน
อืม
ได้ที่ได้ตู้เย็นส่งลูกเรียนผมได้งัวทั้งนั้น
อืมครับ
รถสองแถวผมก็มาจากงัว พ่อแม่ผมจนจนไม่มีสมบัติให้มีก็มีให้ไล่ก็เวียนคืนโน่นนะ
ครับ
สังเกตผมเนี่ยผมจะไม่ให้งัวผมนี่จะทำให้อิ่มนอนไม่หลับ
<laughs>
อ่ะจริงเราเรารักมันเขาเขาก็รักเรา
ครับ อืมสังเกตจากคอกนี่ฮะขี้เกี้ยงเลยเช้ามา
ก็ก็ก็นี่แน่เราเรารักเขาเขาก็รักเราให้คุณงัวเนี่ยมาเหอะมาให้ให้คุณ
ครับ อืม
ผมเกิดมาปลูกร้านปลูกบ้านในร้าน ลูกสาวอยู่ในร้านเจ็ดเนี่ย
ครับ
ก็มาจากงัวทั้งนั้น เราก็ไม่ได้ทำไร่โพดไร่มันไม่อะไรไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีผมได้เกิดมาจากงัวเชื่อถามใครได้เลยในตำบลเขาทองไม่มีไม่มีที่มาจากไหน
ครับ
ผมชีวิตผมนี่ผมมาจากดินเลยแหละ แต่ผมมาก็บอกกับลูกนะเราต้องพยายามต้องทน ต้องเหนื่อย เราบางทีตัดหญ้าตัดอะไรเหนื่อยนะ ก็ต้องทนก็หลานสองคนนี่แหละชีวิตผมโอ้โหไม่กว่า
อืม แล้ววิธีการเลี้ยงสมัยนี้กับสมัยก่อนต่างกันไหมครับคุณลุง
สมัยก่อนเขาไล่ทุ่ง
ครับ
ขั้นแรกเลยเขาไล่ขึ้นเขา ขึ้นเขาเลี้ยงบนเขานะ
ครับ
ไปเลี้ยงบนเขาแต่ยังงัวสมัยเนี้ยโรคภัยมันเยอะนะ เราก็ต้องเลี้ยงถ้าเลี้ยงงัวไล่ทุ่งมันก็ได้ แต่มันต้องเน้นให้ตัวมากให้มาก และทุกวันนี้ไล่ทุ่งก็ไม่ได้พื้นที่เขาทำกิน
ครับ
ทำมันทำอะไรเขาได้เขาได้ดีอะแต่นี้ไปเข้าที่ไขก็เขาก็หวง
ครับ <chuckles>
อ่าแล้วก็เราไปเช่าเขาก็ไม่คุ้ม
ครับ
สมัยก่อนหัวมันถูกสมัยนี้หัวถ้ามันก็แพงบ้างถูกบ้างแต่เราต้องมีที่ก่อน จัดการปลูกหญ้า ให้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงค่อยซื้อหัวหาซื้อง่าย
วิธีการนำหญ้ามาปลูกเนี่ย ใครไปเลือกไปดูที่ไหนมา หรือไปรับความคิดที่ไหนมา
ผมเองนะผมเองตัวผมเองผมผมความคิดเขาที่อยู่ที่ผมเอง ผมก็หนึ่ง เมื่อก่อนนี้ตัดต้นข้าวโพด
ครับ
ผมก็ไปตัดต้นข้าวโพดนี่ก็คือหนึ่งยา และผมลงทุนซื้อถังซื้ออะไรตัดมาเต็มเทอรี่รถขันเข็นไมโครผมอะ
ครับ
จ้างเขาไปด้วยและไปตัดก็ต้องไปซื้อ มาคิดดูแล้วนะมาคิดดูแล้ว
อืม
หนึ่งยาและเรามาหมักนี่และหัวเราก็ไม่ค่อย ปกติ แต่นี้ผมก็ทำงานก็ศึกษาไปศึกษามาไปดูเขาเมืองอะไรเมืองนะ
อืม
เขาบอกมีขายที่โน่นที่นี่ที่มันมันโนนหลุมผมไม่ซื้อมางานนึง
หญ้าใช่ไหมครับ
ครับหญ้านี่นะเนี่ยสองอันเนี่ยผมผมเริ่มแรกเลยผมก็มาตีเทือกถามเขาคนที่เขาเขาตัดหญ้าขายที่เขาปลูกอ่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
ผมก็มีรถผมก็ตีเทือก ผมก็มาเริ่มมาปลูกมาปลูกได้ปีนึงเอ๊ะเห็นมันดี ทำงานเราก็ไอ้นี่ เราละข้าวโพดแล้วมาเอาอีนี่ มันก็ได้ผล มันกินไม่มีเบื่อนะงัวกินโอ้โหกินก็พัฒนาตัวเองไม่มีใครปลูกอย่างผม
อืม ครับ
ในตำบลเขาทองไม่มี ไม่มีผมต้องอย่างนั้นเราก็ทำงานทำยังไง ที่ไม่ต้องใช้คนมาก
ครับ
เราสามารถทำคนเดียวได้ ทำคนเดียวได้เนี่ยผมก็ไปซื้อเครื่องมาตัด และผมก็ใส่ขึ้นรถนี่แล้วก็มาใส่
อืม
เนี่ย ถ้าถ้าเราไปหล่อแต่อย่างนั้นจะไปตัดต้นข้าวโพดมาหมัก ไปจ้างเขาก็วันละสามร้อย
ครับ
มันไม่คุ้มไม่คุ้ม
แรงงานด้วยเนาะ
แรงงานค่าแรงงานมันสูงตอนเนี้ย ผมก็ทำไงลูกพี่ผมก็สอนบอกว่าทำยังไงที่ทำคนเดียวได้ไม่เหนื่อย
ครับ
เนี่ยผมก็ถึงทำเนี่ย
อย่างน้อยไม่มีสารเคมีด้วย
ไม่มีอีนี่มันไม่มีเลยละ
เพราะว่าเราปลูกเอง
ไม่มี ปลูกเองแล้วก็ขี้งัวหวาน
ครับ
อ่าเนี่ย
แทบไม่เห็นก้อนฟางเลย ไม่ใช้ฟาง
ครับ ไม่ใช้ฟาง
ครับ ใช้หญ้าอย่างเดียวล้วน
ไม่ ขับหญ้าอย่างเดียวผมเลี้ยงหญ้าอย่างเดียว
ๆ ครับ
ผมก็ ลง
ขอทราบเหตุผลหน่อยทำไมไม่ใช้ก้อนฟาง
ฟางก็ มันมียาเหมือนกัน
ครับ กว่าข้าวจะโตขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โห
กี่รอบแล้วครับเนาะ
ไม่รู้กี่รอบ
ครับ
หนอนนี่ดินปูดเลยนะ
อ๋อ ครับ
ฉีดอะหนอนใบ กินใบกินอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็สะสมอยู่ในนั้นนั่นแหละ
ครับ
ยังไงมันเปียกอยู่แล้วแต่มือขนล้างแล้วยังไม่ออกก็ต้องล้างแฟบป่ะ
ครับ
เรื่องอะไรมันเป็นเปียกใบเปียกอะไรมันก็เกาะอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่ถามมีวิตามินไหมเรามาดูแค่วิตามินนี่ก็รู้แต่กินเนี่ยพออยู่ได้ก็คือมันไอ้ได้ไม่ได้
อืมครับ
แต่จะ การจะเอามีวิตามินเลยอะไรเลยไม่มี แต่เราลงทุนอย่างนี้ทีเดียว ต่อปลูกทีเดียวสิบปี
ครับ
ตัดไปเถอะ
แสดงว่าแปลงหญ้าสำคัญมาก
สำคัญถ้าเลี้ยงงัวถ้าไม่มีจะไปไล่ทุ่งทุกวันนี้ และเย็นกลับมากินฟางไม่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 มีอะไรเลย ดูแล้วนะ
ครับ
เราจะเอาอย่าไปให้มากเอาแต่แค่พอเหมาะพอกำลังเรา
อืม
เอายิ่งเอามากยิ่งกินขี้กินขี้งัวมันไม่ อิ่มยาก แต่นี้เราเลี้ยงเอาแค่พอเหมาะ เอาแค่พอเหมาะพอพอกระแหลงเราและที่เรามีเท่าไหร่มาคำนวณงัว
อืม ครับ
เอาแต่เนื้อเนื้อเน้นเน้นเนื้อเนื้อ
ครับ
เอาให้ของที่เน้นเน้นเนื้อ
อย่างน้อยหญ้ากินเข้าไปเนี่ย โปรตีนเขาสูงนะครับ
ใช่
พอโปรตีนสูงเราก็ไม่เปลืองหญ้าเท่าไร
ไม่เปลืองไม่เปลือง วันนี้กินอิ่มใช่ไหม
ครับ
แล้วปล่อยไปเลี้ยงบ้างออกกำลังบ้างและเย็นมาก็กินไม่มาก
อืม
มันอิ่มทุกวันนะ
ครับ
วันไหนไม่อิ่มนะโหวันไหนเราตัดหญ้ามันยุ่งไม่ได้ตัดหญ้าโหน่าจะเพศมัน
<laughs>
<laughs> ตรงนี้
ดูวิธีอย่างนั้นเลย
ครับครับ
นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่อิ่มเนี่ยเขาวุ่นกันแล้ว
ถูกแล้วเดี๋ยวขวิดแวงตัวโน้นแวงตัวนี้
อาหวงกัน
หวงกัน แล้วผมผมจะจัดจัดที่อยู่เลย
ครับ
แม่งัวลูกอ่อนอยู่อีกคอก
ครับ
แม่งัวลูกอ่อนอยู่คอกงัวหนางอยู่อีกคอกแม่งัวตัวนี้ก็อยู่อีกคอก
ครับผม
มันจะได้กินเสมอกันหมด
จะได้ไม่แย่งกันกินเนาะ
ถ้า ถ้าตัวไหนแพ้เขามันจะไม่ได้กิน
ครับ
ไม่ได้กินไปหลอกเขาหนอนแล้วเหลือก็นิดๆหน่อยๆก็หิว
ครับ
ผมจะจัดการให้มันกินให้มันเสมอกัน
ครับ
ตัวไหนที่แม่งัวมีลูกกินนมเนี่ยเราก็อัดกันไปเยอะๆหน่อย
ครับ
นั่น
แล้วความตั้งใจเป้าหมายของฟาร์ม คุณลุงตั้งใจไว้ยังไง?
ฟาร์มก็พยายามไปเห็นเขามาที่นั่นก็อยากจะได้แม่บล็อกลูกบล็อกขายแม่บล็อกพิมพ์บล็อกนะ
ครับ อ๋อ
ขาย ขายคนขายให้คนเลี้ยงก็มีบุญ
ครับ
ขายคนเลี้ยงมีบุญนะแล้วขายคนไปขายนี่ก็ยังว่า
ครับ
ผมจะตั้งใจเลี้ยงแบบนั้นขายมาขอแบ่งขาย
ครับ
ของสวยไม่มีสิ้นสุดเขามาให้เราตัวเนี้ย ก็แบ่งไปจำหน่ายไป
ได้ราคากันตรงใจกันก็ขาย
ขายราคาโกงกันก็ขาย
ครับ
ของสวยไม่มีสิ้นสุด
เนาะ
เรามีแม่บล็อกแล้ว มีสามารถทำได้
ครับ
อย่าไปอย่าไปเสียดาย
อืม
อย่าไปเสียดายขายขายทุกตัว
ขายทุกตัว
เดี๋ยวต่อไปนี้ผมขายทุกตัว
ครับ
แต่เราต้องมีแม่บล็อกอยู่ เรามีแม่แม่บล็อกอยู่
ครับผม เดี๋ยวฝากบอกถึงมือใหม่หน่อย สมมุติว่ามีคนที่ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาเลี้ยงวัว
อ๋อ <laughs> เลี้ยงวัวก็คน
อยากจะมาเลี้ยงวัว
หนึ่งก็อยากบอกว่า หนึ่งทำคอก ให้ดี
ครับ
สองหาพื้นที่ไปก่อนปลูกหญ้าไว้ก่อนงัวเมื่อไรซื้อได้
ครับ
ถ้ามีงัวมาแล้ว ละรถเขามาส่งปุ๊บต้องคว้ารถไปตัดหญ้าทั่วที่อื่นงัวก็ยังปล่อยไม่ได้
ครับ
ถ้าเราอยากเลี้ยงจัดการเรื่องที่เลี้ยงก่อน
ครับ
และหลง คอก
อืม
ให้เราเสร็จสับมาถึงปุ๊บตัดหญ้ามาใส่กิน ถ้าจัดการเรื่องที่เลี้ยงไม่ได้ อย่าเพิ่งไปซื้อ
ครับ
ต้องให้มีที่เลี้ยงก่อนที่ที่ออกกำลังเดินออกกำลังมีแปลงหญ้าก่อน
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามันวุ่นวาย และงัวก็ไม่พอแต่จะวุ่นวายยังเริ่มเลี้ยงอย่างน้อยใช่ไหม
ครับ
เราต้องมีที่ไว้ก่อนปลูกหญ้าปลูกอะไรไปศึกษาปลูกยุงปลูกหญ้าให้เสร็จสับสมัยนี้ไปไล่ทุ่งไม่ได้
อืม
ไล่ทุ่งไม่มีไม่มีแล้วเขาไม่ให้ละ ไล่ทุ่งเอาแต่แค่พอเหมาะเราอยากเลี้ยงก็สองแม่สามแม่
ครับ
และมีแปลงแปลงหญ้าไว้
อย่างสองแม่สามแม่ควรจะมีแปลงหญ้ากี่ไร่ดีครับ
แปลงแปลงหญ้าประมาณไร่สองไร่ก็พอแล้ว
พอแล้ว
แล้วก็มีที่ออกกำลัง
ให้เขาเดินได้ยืดเส้นยืดสายหน่อย
ให้เขาเดินได้ ใช่ นั่นแหละมันก็ต้อง
<laughs> ครับ
งัวซื้อมาอะไรก็ได้มีตังค์อะแต่ต้องจัดการเรื่องที่ก่อน
ครับ
ที่เลี้ยงนี่สำคัญที่สุด ฝนตกมาเราก็ไม่ทุกข์เราก็ตัดหญ้าให้ใจให้หลางกิน
ครับ
นี่แหละมันมันมันปัญหาทุกที่ที่ที่อยู่เป็นใหญ่
อืม
ปลูกหลงมันอยู่บางคนเนี่ยยังไม่ได้ล้อมคอกได้ไปซื้องัวมาแล้ว นี่มันมันไม่ใช่งัวมันอะไรของสวยไม่มีที่สุด จัดการเรื่องนี้ก่อน
ทำระบบจัดการคอกทำหญ้าให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
ให้เรียบร้อยก่อนไปเอางัวมาปุ๊บหญ้าเราโตเดี๋ยวไม่สิบวันมาจับ มาถึงก็ตัดหญ้าให้กินเลยเลย
ครับ
นี่ไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียถ้าจะเริ่มเลี้ยงจัดการที่เลี้ยงให้ได้
ครับ
ถ้าไม่มีแล้วมันเหนื่อย เราก็ต้องไปตัดตามที่อื่นน่ะ
ครับ
นั่นนี่
ถ้าสมมุติว่ามีคนเขาอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์ม ที่นี่มีชื่อตามฝันฟาร์มด้วยใช่ไหมครับชื่อฟาร์มเนาะ
ได้ครับ ครับครับครับ ครับครับ
อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเนี่ยมาได้ไหม
ได้ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ฝากที่อยู่หน่อยครับคุณลุง
ผมก็ที่อยู่ที่ที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
เขาเรียกว่า บึงตะขบอะ
ครับ
บึงตะขบ
เบอร์โทรติดต่อครับคุณลุง
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองศูนย์ศูนย์ เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง
ครับผม ใครอยากจะมาก็ติดต่อมาก่อนแล้วกันเนาะ
ครับครับครับได้
นะครับ ใครอยากจะมาดูวิธีการจัดการนะครับ มาดูวิธีการปลูกหญ้านะครับ
แนะนำได้เสมอ
แนะนำได้เนาะ
ครับสอนได้บอกได้
หรืออาจจะมา ขอจีบวัวไปเลี้ยงก็มีเนาะ
มี
มีมาคุยกันแล้วกัน
ครับครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงตุ่นนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์
ครับครับ ครับครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ